กลับเข้ามาพบกับรายการ Vintage Hit Song กันต่อนะครับ
ในสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่หลวงในหัวเมืองภาคใต้ครับรัชกาลที่ 5 ได้โปรดเกล้าให้เมืองกาญจนดิษฐ์เมือง คีรีรัตน์นิคม และก็เมืองไชยารวมกันเป็นจังหวัดไชยา ขึ้นตรงต่อมณฑลชุมพร เมื่อเมืองขยายใหญ่ขึ้นเนี่ยจึงมีการปรับเปลี่ยนการปกครองแล้วก็ขยายเมืองออกไป ต่อมามีการแยกเมือง กาญจนดิษฐ์เป็นอำเภอกาญจนดิษฐ์และก็อำเภอบ้านดอน กระทั่งมาถึงรัชกาลที่ 6 ได้มีการย้ายอำเภอเมืองมาที่อำเภอบ้านดอน และโอนชื่อมาเป็นอำเภอไชยา และให้ชื่อเมืองเก่าว่า อำเภอพุมเรียง แต่ชาวบ้านเนี่ยยังชินกับการเรียกชื่อเมืองเก่าว่าอำเภอไชยา นะ ทางรัชกาลที่ 6 เองเนี่ยก็ไม่โปรดชื่อบ้านดอน จึงพระราชทานนามอำเภอบ้านดอนว่าสุราษฎร์ธานี รวมถึงเปลี่ยนชื่อเป็นจังหวัดสุราษฎร์ธานี ใครไปสุราษฎร์นะฮะก็ต้องไปกราบไหว้พระบรมธาตุไชยาปูชนียสถานสำคัญของภาคใต้ที่เป็นหลักฐานแสดงถึงการรับพระพุทธศาสนาในคาบสมุทรแดนใต้ ตั้งแต่ยุคที่เมืองไชยายังเป็นเมืองสำคัญบนแหลมมาลายูนะพระองค์ มาขออภัยองค์พระบรมธาตุไชยาแสดงศิลปะศรีวิชัยไว้อย่างสมบูรณ์ที่สุด ขณะที่ด้านใน ประดิษฐานองค์พระเจดีย์หลวง ผนังก่ออิฐไม่สอปูน นะที่มุมฐานด้านทิศใต้มีเจดีย์บริวารสร้างซ้อนกันอีก 3 ชั้นนะเป็นหลังคา 3 ชั้นลดหลั่นกันลงไป นะครับ
และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่ทางรายการ Vintage Hit Song นำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังให้ติดตามกัน วันนี้เวลาหมดเวลาครับ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ